สวัสดีค่ะผู้ปกครอง วันนี้วันศุกร์แล้วเนาะวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม วันนี้เราจะมาต่อกันเรื่องของเครื่องเล่นสนามนะคะลูก การเล่นเครื่องเล่นสนาม แล้วก็จะมีคำศัพท์ให้เด็กได้เรียนรู้กันด้วยนะคะในช่วงท้ายอ่ะก่อนเราจะฟังวิธีการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันต่อเลย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณสิงโต
สิงโตหนึ่ง สิงโตสอง สิงโตสาม สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก สิงโตเจ็ด สิงโตแปด เมียวเมียว พวกเราไม่มีโรคภัย
การเล่นเครื่องเล่นสนาม ในการเล่นเครื่องเล่นสนามนั้น จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับวัยของเด็ก เพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรดูแลและชี้แนะเกี่ยวกับเครื่องเล่นสนามให้เหมาะสมกับวัยของเด็ก และควรดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ต่อไปเป็นคำศัพท์น่ารู้นะคะ
Run.
วิ่ง
Run.
วิ่ง
Sleep.
นอนหลับ
Sleep.
นอนหลับ
Slider.
สไลเดอร์
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อการบ้านเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะ การเล่นเครื่องเล่นสนามที่ดี ต้องรู้จักการรอคอยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าจำนวนผู้เล่นของเราถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเทอมได้ ผู้เล่นของเรามีเยอะ เพราะฉะนั้นการจะเล่นเครื่องเล่นสนามเราต้องรู้จักรอคอยต่อแถวเข้าแถว ด้วยนะคะลูก ครูโอก็หวังว่าวันหนึ่งโรงเรียนเราจะเปิดได้และเด็กๆจะได้มาเล่นที่โรงเรียนของเรากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อการบ้านนะคะ การบ้านของเราวันนี้มี 2 ใบนะคะ ใบแรกเป็นใบให้เด็กดูนะคะ รูปภาพนะคะ มีทั้งหมด 9 รูปนะคะ เด็กๆดูนะคะว่ารูปไหนเป็นอุปกรณ์กีฬา และรูปไหนไม่ใช่อุปกรณ์กีฬา หม้อค่ะ หม้อใช่อุปกรณ์กีฬาไหมคะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ต้องวงกลม ฟุตบอลใช่อุปกรณ์กีฬาไหมคะ อ่ะใช่ เด็กๆก็วงกลมรอบลูก ฟุตบอลนะคะ แบบนี้ตัวอย่างนะคะ ใบต่อไปเป็นใบพยัญชนะไทยนะคะลูก เด็กๆดูรูปภาพนะคะ มีรูปภาพของอะไรบ้างดูนะคะ คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง อ่ะ และเด็กก็ดูพยัญชนะไทยนะคะ ว่าตัวไหนคือคอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง เด็กๆก็ทำไมคะ เลือกพยัญชนะนั้นให้ถูกต้อง โดยการกางกระบาดก็ได้แบบนี้นะคะ หรือจะวงกลมที่พยัญชนะก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งครูโอด้วยนะคะสำหรับอาทิตย์นี้หน่วยการเรียนรู้ขยับกายสบายชีวีนะคะ ก็ต้องจบลงแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายคืออะไร การพักผ่อนที่ดีทำอย่างไร แล้วก็การแต่งกายให้เหมาะสมกับกีฬานั้นๆ แล้วก็ที่สำคัญ เครื่องเล่นสนามมีไว้เล่นกับใครคะ กับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการแบ่งปันการรอคอยในการเล่น และต้องระวังอุบัติเหตุไม่ให้เกิดขึ้นในการเล่นด้วยนะคะครูโอหวังว่าวันหนึ่งเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราจะได้กลับมาเจอกันที่โรงเรียนนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย